อั้มพัชราภา โพสต์เศร้า สูญเสีย เพื่อนดาราหลั่งไหลให้กำลังใจรัวๆ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานางเอกดังอั้มพัชราภาชัยเชื้อ ได้แจ้งข่าวผ่านไอจีส่วนตัวว่า คุณยายสุดที่รักของเธอได้จากโลกนี้ไปตลอดกาลสิริอายุ เก้าสิบแปด ปี ท่ามกลางเหล่าเพื่อนพ้องทั้งในวงการและนอกวงการ ไปร่วมอาลัย และแสดงความเสียใจกับครอบครัวนางเอกสาวมากมาย ล่าสุดหลังครบ หนึ่งร้อย วัน อั้มพัชราภาและครอบครัว ก็ได้ทำพิธีฌาปนกิจร่างคุณยายเรียบร้อยแล้ว โดยอั้มได้เผยผ่าน ไอ จี พร้อมแคปชั่นว่า มาส่งคุณยาย ท่ามกลางกำลังใจหลั่งไหลสนั่น ไอ จี